เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยราคาย่อมเยาพื้นที่กว้างขวางนะท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้ขายเพียง 600,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดิน 3 งาน 19 ตารางวา 600,000 บาท ตัวบ้านยังสวยสภาพดีอยู่เลยครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนกันได้สบายๆเลย การเดินทางก็สะดวกใกล้โรงเรียนแค่ 1.8 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า ราคาก็ถูกๆครับ 600,000 บาท สุดคุ้มครับ ตัวบ้านยังสภาพดีนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ แปลงนี้อยู่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี พื้นที่ 3 งาน 19 ตารางวา มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว ใกล้ถนนลาดยาง ห่างเข้าซอยมาประมาณ 200 เมตรเท่านั้นนะครับ ห้องโถงกว้างๆก่อฉาบปูกระเบื้อง ติดฝ้าพร้อมอยู่ครับสวยสะอาดครับ ไม่เก่าไม่โทรมหน้าต่าง มุ้งลวดเหล็กดัดครบๆ พร้อมอยู่ได้เลยทีเดียว สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ